ลุยขึ้นมาตัดเข้าใน มีช่องไหมแทงยกมาสวยมากจับแล้วก็ยิงลูกนี้เอาแล้วครับโอ้โหตีเสมอได้ โอ้ดิออนคู โอ้สวยงามครับลูกนี้สลักต้องให้เครดิตเลยครับ ก็ต้องพยายามต่อครับทางรำสัสลักยิงลูกนี้โอ้โหบอลตกพื้นแล้วก็จังหวัดโฉบเข้ามาเจ้าแล้วก็เป็นประตูครับโอ้โห โอ้เอาจนได้ครับว่าสุภชัยแต่จุดเริ่มต้นมาจากคนนี้ครับสัสลัก
ธีรพัฒน์มาช่วยเกมรับ บอลของทางฝั่งพิธิวัฒน์โอ้โหแล้วโบเคียวเปลี่ยนทาง หนึ่งศูนย์ที่บุรีรัมย์ขึ้นนำเลยครับโอ้โห
อืม
คิสปิม เลือกมาเสาแรกโบเคียมาให้กับทางกุ๊ดตรงนี้ก็พี่สังกระชอกโอ้โดนซ้ำนะครับเดินสุภชัย ว่าบอกง่ายๆพี่สารดอกไม้แก้วกระชอกมาสุภชัยซ้ำ อืมตรงนี้โอ้ยังได้ครับว่าวิสารอุตสาห์พุ่งมาเอาเกือบอยู่บอลทะลักข้ามได้ไปสามหนึ่งที่บุรีรัมย์ทิ้งห่างออกไปครับ
โอ้โหยิงได้
สุภชัยลงพื้นได้ สุภชัยพลิกเองมันเป็นซ้ายอืมจนจิ้มออกมาต่อแถวสองซัดลูกนี้โอ้โหสวยของทางชูแล้วครับหนึ่งศูนย์ที่บุรีรัมย์ขึ้นนำ
โอ้โห ดีดไซก้อยลูกนี้ สุดยอดจริงๆครับ เท้าซ้ายของทาง ปีเตอร์ซูสครับ
คูส ทิ้งมาให้ตัวโฉบอย่างสุภชัยสุภชัยตวัดมาเสาแรกบิโซลี่โอ้โหสองหนึ่งที่บุรีรัมย์ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
สุดท้ายเคียวเล็บของบิสโซลี่ครับ